ก็สร้างปุ่ม button มา3ปุ่ม เรียงให้สวยงาม จากนั้นก็เอา label มา เท่าที่เราต้องการที่เราจะใช้นะครับ ก็ ตัวอย่างก็จะเอามาแค่9แล้วกัน เยอะหน่อย ก็เรียงให้สวยงาม ขั้นแรกเขาสั่งว่าให้ตรงนี้เขียนเป็น lab 1แล้วก็คลิกที่ฟอร์ม แล้วก็เปลี่ยนตรงข้อความตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนข้อความปกติทั่วไป เปลี่ยนข้อความ เปลี่ยน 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 สมมุติว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มา สู่โค้ด ที่อาจารย์บอกคือเงื่อนไขคือว่า เปิดมาให้ไอ้ label ทั้งหมดเนี่ย มัน ไม่แสดง ขั้นตอนแรกคือทำให้มันไม่แสดง วิธีการใช้คำสั่งที่ไม่แสดงคือใช้คำสั่งที่ฟอร์มนะครับ แต่มันคลิกที่ฟอร์ม แล้วก็พิมพ์ว่า มี ให้ label 1ให้ label 1ไม่แสดงก็คือ visible นะครับ เท่ากับ false แล้วก็ลอง test ดู หายไปแล้ว จากนั้นก็ทำให้ครบทั้ง9อัน ลอง run ดู ปรากฏว่าเปิดมาแล้ว ข้อความ label หายไปหมดแล้ว แล้วเงื่อนไขต่อไปคือ เมื่อกดปุ่มให้แสดงข้อความส่วนนี้ ส่วนอื่นให้ไม่แสดงเหมือนเดิม แล้วพอกดปุ่มนี้ให้แสดงเฉพาะข้อความ ของปุ่มนี้ แล้วถ้ากดปุ่มนี้ก็ให้แสดงเฉพาะตรงนี้ ส่วน2อันนี้ก็ไม่แสดง ตอนนี้ label ทั้งหมดไม่แสดงแล้ว ต่อไปเราจะมาทำให้กดปุ่มแล้ว label แสดงออกมา ไปที่ปุ่ม1 ปุ่ม1คือกดแล้ว label 1 2 3 แสดง ก็ double click เข้าไปนะครับ ตรง button 1ตรงนี้จะบอกว่าเนี่ย ถ้าหากเราเนี่ยคลิก button 1ให้มันทำอะไร ให้มันโชว์ label 1 2 3ก๊อปแม่งมาเลยครับ ให้1 2 3โชว์1โชว์2โชว์3โชว์ ส่วน4 5 6 7 8 9ให้แม่งซ่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็ลอง run ดู กด ได้ละ ต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยกับ2กับ3 2 copy ลง เปลี่ยน 4 5 6 แล้วก็4 5 6 ต่อ 4 5 6 ลองรันดู เพื่อความชัวร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ได้นะครับ ต่อไปก็ปุ่มที่3ทำเหมือนเดิมเลย ก็จะเสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วครับ ต่อไปเขาบอกว่า เมื่อเอาเมาส์ไปชี้ให้มันขึ้นมา button 1แล้วก็ button 2 button 3 label อะไรก็ว่าไป วิธีการใช้คำสั่งนี้นะครับ เราต้องใช้ตัว control นี้ครับ ToolTip เราไปคลิกที่ ToolTip ก็จะได้ตัวนี้มาจากนั้นก็ เราก็จะไปเขียนโค้ดที่ฟอร์ม เราก็จะเขียนโค้ดว่า มีให้ฉันเนี่ย มี ToolTip 1 ให้ตัว control ToolTip แล้วก็ set วงเล็บ เราจะให้ตัวไหนที่แสดงให้ button 1เราก็พิมพ์ไป button 1ให้ button 1แสดงข้อความว่า button 1เสร็จลองดู ก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนกันเลยทั้ง2ทั้ง3โดยการเขียนที่นี่2 3คุยนะครับ ก็จะได้2 3ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยให้ button 2ขึ้นว่า button 2ให้ button 3ขึ้นว่า button 3แล้วก็จะได้แบบนี้ สาเหตุที่ต้องเขียนที่ฟอร์ม ต้องเขียนที่ฟอร์ม1โหลด เพราะเมื่อเวลาเราเปิดอะไรขึ้นมาแล้วคำสั่งมันจะทำงานทันที เดี๋ยวชี้ไปก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าไม่เขียนที่ฟอร์ม แล้วไปเขียนใน button click ถ้าไปเขียนใน button click มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าไปเขียนที่ button click มันก็จะไม่ขึ้น แต่มันต้องคลิกก่อน มันถึงจะขึ้น ดังนั้นต้องเขียนไว้ที่ฟอร์ม1โหลด ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้คือคลิกคลิกแล้วมีโชว์แล้ว ต่อไปก็เรามาทำ label 1ถึง9ก็คำสั่งเดิมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนเป็น label 1 label 2ไปเรื่อยๆ 3 4 5 6แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนคำอธิบายของ label นะครับ ก็เขียนว่า label 1 label 2เขียนไปขยัน label 3 label 4เป็นต้นแล้วกันขี้เกียจชี้ขึ้นมาต้น1 2 3คลิกคลิกคลิกโชว์1 2 3 4 button 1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  ต่อไป คือเมื่อเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ ให้มันเปลี่ยน สัญลักษณ์เป็น เหมือนรูปบวก วิธีทำก็ เหมือนเดิมเขียนโค้ดในฟอร์มโค้ดในฟอร์มนี้ เขียนโค้ดในฟอร์ม เขียนว่า มี แล้วก็ให้ button หนึ่ง ให้ button หนึ่งให้ cursor มัน เท่ากับ cursor อะไรแล้วก็เลือก cursor cross ลอง play ดู ตอนนี้เวลาเราเมาส์ไปชี้ที่ button ก็จะเป็นรูปบวกแล้ว ต่อไปเราก็ทำกับทุกปุ่มเลยครับ จากนั้นก็ตอนนี้เราก็จะได้รูปบวกแล้ว แต่มันมี สองวิธีนะในการทำหนึ่งคือใส่โค้ด สองคือเปลี่ยนตรงนี้เลย เปลี่ยน cursor ตรงนี้เลย เอาวะ เปลี่ยน cursor ตรงนี้เลยก็ได้ครับ นี่เลือกเทียบ แล้วก็ส่วน ToolTip ไปเขียนตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็มีเนี่ย ToolTip แต่แนะนำให้เป็นโค้ดดีกว่า เดี๋ยวอาจารย์เรื่องมากเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนไหนแล้ววะ เปลี่ยนเมาส์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือ double click label หนึ่งเปลี่ยนภาษาอังกฤษ คลิกอีกทีเปลี่ยนภาษาไทย แล้วก็ไปที่ label หนึ่ง นี่คือคลิก เมื่อคลิกให้มันเปลี่ยนเป็นภาษา ไทยใช่ไหมให้เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคลิกให้ label หนึ่งถ้า label หนึ่งคลิก ให้ label หนึ่ง เปลี่ยนข้อความมัน เปลี่ยนข้อความมันเป็น English อย่าลืมฟันหนูก่อน ไม่ใช่สิ คลิกต้องเป็น label ก่อน เป็นปกติก่อน ตอนนี้ถูกแล้ว แล้วต่อไป double click มัน ตอนนี้คือถ้า double click ให้มันเปลี่ยนภาษา แล้วก็ลองดูนะครับ double click เป็นภาษาอังกฤษ คลิกที่หนึ่งคลิกที่หนึ่งกลับมาเป็น label คลิกที่หนึ่งเปลี่ยนเป็น label คลิกสองทีเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แต่จะสังเกตว่า เราชี้มันจะขึ้น label หนึ่งถ้าเรา double click เราชี้ มันก็ขึ้น label หนึ่งเหมือนเดิม คลิก มันก็ label 1เหมือนเดิม วิธีการเปลี่ยนก็คือเอา tooltip มาใส่ตรงนี้ครับ เอา tooltip มาใส่ตรงนี้เลย tooltip set tooltip วงเล็บที่อะไรวะ แล้วก็ให้ label 1เมื่อ double click ให้ label 1เมื่อ double click ให้ label 1 set tooltip ว่าอังกฤษ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าหากไม่เขียนตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ชี้เป็น label 1 double click ภาษาอังกฤษคลิกที่1ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่ ดังนั้นเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้ด้วย ก็กลับมาเป็น label 1เหมือนเดิม label 1 double click อังกฤษคลิก label 1ส่วนการที่จะเอาเมาส์เนี่ยชี้แล้วตรงนี้เป็นบวกก็ทำเหมือน button 1เลย แต่เขียนในฟอร์มก็เนี้ยก๊อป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 ไปเปลี่ยนเป็น label เปลี่ยนเป็น label 1ตอนนี้ชี้ label ก็เป็นบวกแล้ว double click ภาษาอังกฤษคลิกที่1ภาษาไทย ก็จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ